อ้าว เริ่ม
One two three
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะว่าวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มตักหนึ่งของพิมรี่พายนะคะ ที่ได้มาในวันนี้นะคะ ก็รอของอยู่ประมาณเกือบสิบวันนะคะ ก็ได้มาแล้วเราจะมาลองดูว่ากล่องนี้ตักหนึ่งจะมี iPhone ที่เขาพูดกันไหมคะ ว่ามันหล่นมันหล่นอาจจะหล่นอยู่กล่องนี้ก็ได้นะคะ หรือทองนะคะ อ่ะ เปิด
ระวังตัดโดน iPhone นะ
ไม่จับเลย
โดนทองนะ
น้องรวยดิ
แล้วรวยเลยเหรอ เปิดเกิดเปิดเจอทองแล้วรวยเลยใช่ไหมคะ
อ่า ตอนนี้กำลังจะเปิดแล้วนะคร
อื
ั
โอ้โหนะคะในกัด
บ
ม
ตัดตรงนี้เลยลูก มีมีเม็ดโฟมมาด้วยนะคะ
อืมของ
อ่
อ่ามีเม็ด
แท้
าเราจะมาดูนะครับว่าแต่ละชิ้นที่เราได้
โฟม
ของเขา
ตักหนึ่งนะครับ ที่เป็นประเด็นร้อนกันอยู่ในช่วงขณะนี้นะครับ
ช่วงแรกเลย อ่า
โอเค
มันมีเม็ดโฟมด้วยนะคะทำไมของเราเนี่ยได้
มี iPhone ไหม ชิ้นแรกครับชิ้นแรก
bubble นะคะ ชิ้นแรกคือ bubble bubble ชิ้นแรกคือ bubble
ลิปสติ ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละชิ้นทีละชิ้น
ทีนี้ทีละชิ้นลูก อ่า ชิ้นที่สองนะคะเอาชิ้นที่สองคืออะไรลิปสติกนะคะ ของซีวนานะคะ ยี่ห้อซีวนา
นี่อะไรอ่ะ
นะคะ เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้
ซัมซุง
อันนี้ก็เครื่องสำอางซีวนานะคะ ตอนตอนที่ดูในคลิปนะคะ ไม่มีเครื่องสำอางนะคะ อ่า สงสัยพอดีเครื่องสำอางแม่จะหมดพอดี
ลิปโฟม
อ่า มันมีเม็ดโฟมด้วยนะคะ
นะครับ
เม็ดโฟมค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
อุ้ยอะไรนี่
แต่ทำไมกล่องนี้นี่คือรู้สึกว่าจะมีเครื่องสำอางเยอะนะคะ
ทำเซน
อันนี้คืออะไร
อ่า
ทองคำเปลวลูก
กล่อง ตอนนั้นคอนแทคเลนส์
อันนี้กล่องกล่องกล่องข้าวลูกพัดดูค่ะลูก มันมันมันมีเม็ดโฟมเห็นไหม
นี่
อ่
เม็ดโฟมมันปลิว
นะคะคอนเท
า
แล้วเนี่ย
นต์เลน้ำยาคอนแทคเลน
อ่ามีคอนแทคเลนส์นะครับ
อ่า อีกแล้วคอนแทคเลนส์อีกแล้วเหรอ
โอ้โห มีอะไรอีก ผลไม้อบแห้งนะครับ มีพริก
อ่า มีพริกทอดนะคะรสกากหมู
พริกทอดสองถุงแล้วนะครับ
น้องโฟม
อ่า ต่อมาต่อมาคืออะไร
อ่า มีพริกทอดนะคะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยที่ลูกพีชถือนี่คืออะไร
ไม่รู้ น่าจะเป็นเมล็ดข้าวค่ะ
น้ำหอมหรือเปล่าลูก อันนี้คืออะไร
ไหนปีกมองไม่เห็นหน้า
โอ้ย เม็ดโฟมเยอะมาก
โอ้ มีซอสนะครับ ลูกพัดถือมามีซอสด้วย
โอ
ไหน iPhone อยู่ตรง้ไหนเนี่ย
ไม่มีไอโฟนเลย
ไอโฟนไม่มีสงสัยเขาเอาออกแล้ว
<laughs>
<laughs>
ไม่เห็นมีภาษาข่าวเลย
เอ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยห่อดีมากเลยคืออะไรอ่ะ
อไม่มีอะไรหรอกลูก มันก็ยังคุ้มอยู่เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือน่าจะเป็น
ไอโฟน
ไม่ใช่
สากกระเบือ
อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ว่านะ ไอ้น้ำจิ้มซุกี้อ่ะ
ปลาร้า
คราวที่แล้วที่เราซื้อกล่องสุ่มกล่องสุ่มพันหนึ่งนะคะเราก็ได้น้ำจิ้มซุกี้มาเยอะเลยนะคะ
จืดจืดจืด
อ่าก็กล่องสุ่มพันกับกล่องสุ่ม
น้องฟอง
ห้าห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ
อ่าต่อไปมีอะไรหมดยังหมด
ยังกินไม่หมดเลย หมด
แล
ยัง
แล้วนะคะอ่า
้ว
หมดแล้วนะครับของที่
เดี๋ยวมาดูราคาว่ามันเท่าไหร่นะคะ ว่าราคารวมของเขาเ
โฟมโฟม
อันนี้เขาก็จะมี อ่า รหัสเลขมาให้ดูนะคะว่า ทั้งหมดของที่มาราคาเท่าไหร่นะคะ เห็นของคนอื่นเนี่ยจะน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ
ทำไมเราไม่ได้ไอโฟน
อ่า อันนี้มีจาดอ จาดอหนึ่งขวด พิมรี่พายนะคะ เป็นจาดอ
จาดอคืออะไรครับ
น้ำหอม น้ำหอมของพิมรี่พายนะคะ
อ๋อน้ำหอมจาดอนะ
Okay.
อ่าสามร้อย
ครับ
พี่บอก
แปดสิบนะคะ แล้วก็มีพริกทอดสองห่อนะคะ สองร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้ก็ห้าร้อยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ
แม่ก็อยากกินนี้
เฉพาะพริกทอดกับน้ำหอมนะคะ สองถุงเนี่ยก็คุ้มแล้วเขาว่านะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวอีกหนึ่งขวดนะคะ ยี่สิบห้าบาท อ่า เข้าใจมาตลอดว่าขวดละห้าสิบ นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซุกี้ตามแม่อีพิมพ์นะคะ
อืม
แล้วก็กล่องสี่เหลี่ยมเล็ก อ่า แล้วก็เครื่องสำอางเซเวนานะคะ เนี่ยค่ะ กล่องตักหนึ่งของพิมรี่พายเราก็ได้ของมาเท่านี้นะคะ อ่า
แม่อยากได้ตัวนี้กิน
หนูกินไม่ได้ลูกมันเผ็ด
ยินดีด้วยระเบิดตุ้มตาม
มันเผ็ดอ่า โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยไปรอลุ้นอีกสักรอบนะคะ เผื่อเราจะโชคดีได้ไอโฟนหรือว่าทองนะคะ มาบ้างนะคะ วันนี้รู้สึกว่าจะหมดไปหลายกล่องแล้วเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่ารอบที่แล้วเราเปิดสุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มีกล่องละ อ่า กล่องห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ลุ้น อ่า ลุ้น ลุ้นรถ ครั้งนั้นเราก็ซื้อไปหลายกล่องนะคะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ ก็เท่ากับเหมือนซื้อหวยนะคะ
พัดพริก
ก็มีเสียงบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาลากันไปก่อนนะคะ มาสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ